เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ดิฉันนางสาว natchaya chai วุฒิ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านหนองบัวน้อยห้วยโจดโนนขามแป กลุ่มโรงเรียนม่วงหวานกุดน้ำใส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ผู้ขอรับการประเมินครูคุณภาพ Smart Teacher Award ประจำปีการศึกษา 2568 วันนี้ขออนุญาตนำเรียนแนะนำห้องเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ในส่วนของด้านหน้านะคะ บริเวณด้านหน้าห้องเรียนนะคะ ก็จะมีในส่วนของ ป้ายชั้นเรียนแนะนำชั้นเรียนนะคะ ประกอบไปด้วย ชื่อคุณครู นะคะ คุณครูประจำชั้น และสมาชิกในห้องเรียนค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็น สถิติการมาเรียน ของนักเรียนนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นป้าย ชั้นเรียนด้วยชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งชั้นป .5 และป .6 นะคะ ก็จะเป็นการเรียนควบชั้น ร่วมกันนะคะ ถัดมาก็จะเป็น ป้ายนิเทศให้ความรู้ นะคะที่เป็นปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันก็จะมีป้ายนิเทศให้ความรู้เกี่ยวกับวันแม่แห่งชาตินะคะ ต่อมาก็จะเป็น คำศัพท์ประจำวันนะคะที่ก็จะมีนักเรียนนะคะที่เป็นเวรประจำวันต้อง เขียนคำศัพท์นะคะที่จะต้องท่องในทุกๆวัน ถัดมาค่ะก็จะเป็นตารางเรียนนะคะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่เป็นปัจจุบันค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นการแนะนำ ภายในบริเวณ ในชั้นเรียนค่ะ ในส่วนแรกนะคะก็จะเป็นมุม อุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะเอาไว้เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดของชั้นเรียนค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นป้ายนิเทศนะคะให้ความรู้ต่างๆในแต่ละกลุ่มสาระ ที่สำคัญ นะคะ ลงมาด้านล่างนิดนึงก็จะเป็นมุมเก็บ อุปกรณ์แปรงฟันของนักเรียนนะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็น มุมส่งงานค่ะนักเรียนที่ทำงานเสร็จแล้วไม่ว่าจะเป็นใบงานนะคะก็จะมา ใส่กล่อง เก็บงานเอาไว้นะคะ ถัดมาในส่วนนี้ก็จะเป็นแฟ้มผลงานของนักเรียน นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็น มุมสื่อการเรียนการสอนนะคะจะเป็นอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนที่สำคัญของโรงเรียนไม่ว่าจะเป็น หนังสือนะคะ Dictionary การ์ดคำศัพท์ต่างๆนะคะ กล่องคำศัพท์ นะคะ รวมถึง รูปคิดให้นักเรียนได้ ฝึกใช้ สมองในการคิดคำนวณ นะคะ และสำคัญนะคะ มุมที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นมุมอ่านหนังสือนะคะ นอกจากหนังสือเรียนที่นักเรียน เรียนทุกวันนะคะ ก็จะมีหนังสืออ่านเพิ่มเติมนะคะ ให้นักเรียนที่มีความสนใจได้หยิบ ไปอ่านในเวลาว่างนะคะ ในโซนนี้ก็จะเป็นโซน เรียนรู้ที่นักเรียนจะชอบมานั่งทำกิจกรรมอ่านหนังสือหรือแม้กระทั่งการ เล่น สื่อการเรียนการสอนที่มีประโยชน์ต่อนักเรียนด้วยนะคะ ถัดมาด้านนี้นะคะ ส่วนด้านบนก็จะเป็น คำศัพท์วันทั้ง7นะคะ ที่นักเรียนจะต้องท่องในทุกๆเช้าก่อนเข้าเรียนคาบแรก นะคะ ในส่วนของหน้าต่าง นะคะ ก็จะมีคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพรวมไปถึง ผลไม้นะคะ แล้วก็ รูปสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ไปด้วย ด้านล่างก็จะเป็นป้ายระบบ สุริยะจักรวาลนะคะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ ลำดับถัดมาด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นป้ายนิเทศให้ความรู้นะคะ ก็จะมี ตามกลุ่มสาระต่างๆ ให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติม นะคะ ในส่วนของ ด้านหน้า ห้องเรียนนะคะ ก็จะมีสมาร์ททีวีนะคะ ที่พร้อมใช้ตลอดเวลา ให้เราได้จัดการเรียนการสอนได้ทันต่อเทคโนโลยีสมัยใหม่ด้วยนะคะ พร้อมใช้งาน ถัดมาด้านนี้นะคะก็จะเป็น อุปกรณ์โต๊ะ ในห้องเรียนนะคะ มีป้าย นะคะ ให้ความรู้ที่จำเป็นของชั้นเรียนด้วย นะคะ ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะ ทำงานนะคะ โต๊ะของคุณครู นะคะ มีความสะอาดเรียบร้อย รวมไปถึง บอร์ดแสดงผลงานของนักเรียนนะคะ ที่เป็นปัจจุบัน ค่ะด้านบนก็จะเป็นตัวอักษรพยัญชนะภาษาอังกฤษเพิ่มเติม นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นบอร์ดผลงานนักเรียนเพิ่มเติมด้วย ค่ะก็ สภาพโดยรวมก็จะมีความสะอาด เรียบร้อยนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของ มุมที่ให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากมุมอ่านหนังสือ นะคะภาพรวมด้านในบริเวณห้องเรียนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ขอนำเรียนท่านคณะกรรมการไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะขอบคุณค่ะ